ไปเนาะ อ่ะห้าสี่สามสองอ่ะพี่โอครับกับการเปิดตัวภาพยนตร์วันนี้ครับตาโขนครับ
ครับผม Star Hunter วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่เปิดศักราชใหม่นะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่า Star Hunter Entertainment เป็น Entertainment ครบวงจร ซึ่งปีนี้เราทำหลากหลายมาก โดยเฉพาะ นอกจากซีรีส์นอกจากละครแล้วเนี่ยปีนี้เปิดการทำภาพยนตร์ด้วยนะครับ นั่นก็คือเรื่องตาโขน ซึ่งเป็นการส่งเสริมในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือนักแสดงของเราเนี่ยเป็นคนจังหวัดเลย และเป็นคนอีสานด้วยผู้กำกับก็เป็นคนอีสานนะครับน้องมิของเรานะฮะมอสก็เป็นคนเลยเลย แล้วก็มี แบงค์ซึ่งเป็นคู่ประจำของเขาเนี่ยได้ร่วมเล่นด้วยกันด้วย โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นระหว่างในส่วนของ Star Hunter Entertainment ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ แล้วก็จังหวัดเลยด้วย ซึ่งรู้สึกภาคภูมิใจมากที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลย รวมถึงทั้งทีมงานจากจังหวัดเลย และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ช่วยสนับสนุนอย่างเต็มที่ด้วย โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นได้ด้วยแรงผลักดันจากพี่เฟิร์สด้วยนะครับผม พี่เฟิร์ส เล่าให้ฟังคร่าวๆดีกว่า
ครับ ได้ครับ
เชิญครับ
ครับ ก็สำหรับโปรเจกต์นี้ครับ เป็นโปรเจกต์หนังสยองขวัญเรื่องแรกของ Star Hunter นะครับ ด้วยคอนเซปต์เองอย่างที่เราเห็นกันอยู่แล้วครับว่าเราพยายามจะคุยกันในทีมครับว่าคอนเซปต์ไหนที่สามารถถ่ายทอดวัฒนธรรมของไทยออกมาได้ น่าสนใจให้คนต่างชาติเสพได้ง่าย ใช้คำว่าสามารถดูแล้วไม่ต้องคิดเยอะครับ ดูแล้วเพลินๆแล้วก็ได้ซึมซับวัฒนธรรมของไทยประเพณีของไทยไปในตัว ได้เผยแพร่การท่องเที่ยว ต่างๆนะให้นักท่องเที่ยวอยากมาเที่ยวไทยไปในตัวครับ เราก็เลยคุยกันก็เลยกลายเป็นโปรเจกต์ผีตาโขนเอ่อโปรเจกต์ตาโขนขึ้นมาครับผมภาพยนตร์เรื่องนี้
ทำทำไมต้องเป็นตาโขนครับความน่าสนใจของเรื่อง
ตอนที่เราดูนะครับว่า พูดกันตรงๆนะครับว่าหนังผีหรือว่าเอ่อประเพณีไหนของไทยเนี่ยที่ยังไม่ค่อยได้ถูกพูดถึงในเชิงของภาพยนตร์นะครับเราพยเรารู้ครับว่าทุกคน รักประเทศไทยกันหมดแหละช่วยกันหมด เรามองว่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่เราเห็นว่าตาโขนเนี่ยผีตาโขนเนี่ยยังไม่ถูกมาทำเป็นภาพยนตร์จริงจังสักทีหนึ่งนะครับเราเลยบอกว่าโอเคครั้งนี้ต้องทำให้ได้เราอยากก็คุยกับทททนะครับททบอกว่าเนี่ยมีคนมาคุยกันหลายรอบแต่ไม่จบสักทีด้วยเหตุผลหลายๆประการ Star Hunter ก็ลุยเต็มที่ครับพี่โออนุมัติไฟเขียวปุ๊บเราก็ลุยเต็มที่ว่าเราต้องไปทำให้ประเพณีผีตาโขนมาเป็นภาพยนตร์จริงๆให้ได้ครับผม
จริงๆ เราอยากส่งเสริมในเรื่องของเอ่อการท่องเที่ยวด้วย วัฒนธรรมด้วย และซอฟต์พาวเวอร์ด้วย ปัจจุบันเนี่ยเรื่องของการท่องเที่ยวมันมีกระแสที่ดีขึ้นมากๆในประเทศไทย และเราอยากจะไม่ใช่แค่ให้คนไทยเที่ยวในประเทศ อยากให้คนต่างชาติมาเที่ยวในประเทศไทยด้วยอยากให้เป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันในการท่องเที่ยวและซอฟต์พาวเวอร์ให้เป็นคนในต่างชาติได้มองเห็นว่าจริงๆ
อืม อืม
ความสวยงามของในจังหวัดเลยเนี่ยที่ถือว่าเป็นเมืองรองเนาะ ก็มีอะไรที่มีมนต์เสน่ห์มากมาย ไม่ว่าเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของอาหารรวมถึงทั้งวัฒนธรรมที่ทุกๆ ปีมีและคนมากขึ้นเรื่อยๆนั่นก็คือผีตาโขน ซึ่งเราก็เลยได้พูดคุยได้ได้ได้ประชุมกัน แล้วก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีมากๆนะฮะจากจังหวัดเลย แล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยของจังหวัดเลยด้วย มันทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะผลักดัน เพื่อที่จะให้ ซอฟต์พาวเวอร์การท่องเที่ยววัฒนธรรมต่างๆได้ไปอยู่และไปให้ทุกคนได้เห็นในนานาอารยประเทศนะครับ
พอมันเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของตาเตอร์ด้วยความเชื่อด้วยพี่โอ๋กดดันหรือเรา
ครับ ครับ จริงๆก็มีความกดดันอยู่แต่เรามั่นใจในตัวผู้กำกับมั่นใจในตัวทีมงานนักแสดงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วว่านักแสดงเองอย่างมอสเองในเรื่องก็พูดภาษาเลยเลยเขาเองซึมซับเขารู้เขาเป็นคนพื้นถิ่นดังนั้นการถ่ายทอดออกมาย่อมได้ดีรวมถึงทั้งในส่วนของผู้กำกับเองก็เป็นคนอีสานโดยแท้จริงแล้วก็ผูกพันกับจังหวัดเลยด้วยดังนั้นผมก็เลยเชื่อว่าสิ่งที่คนที่สัมผัสใกล้ชิดรวมถึงทั้งมีองค์ความรู้ด้านนี้เนี่ยจะทำออกมาได้ดีครับ
อืม
เป็นไงบ้างครับกับเรื่องนี้ครับ
ก็พอเป็นเอ่อภาพยนตร์ที่เขาเรียกว่าเอาหยิบเรื่องใกล้ตัวเนาะมามาเล่าผมก็รู้สึกว่า ก็ไม่พ้นว่ามันคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวผมเองรวมถึงมอสและแบงค์รวมถึงพี่เฟิร์สด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยก็อยากจะให้เรื่องนี้ออกมาให้ทุกคนได้ดูแบบ เข้าใจคนเลยมากขึ้น เห็น มิติหลายมิติมากขึ้นว่าจริง ๆ แล้วคนเลยเนี่ยจริง ๆ แล้วอาจจะไม่ได้มีแค่ผีตาโขนก็ได้เขายังมีวัฒนธรรมอื่นๆ ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ หรือแม้กระทั่งคนที่นั่นเป็นยังไงก็จะได้เห็นในเรื่องนี้ครับ
เพราะ
กับการกำกับมันยากง่ายยังไงบ้างครับ
ก็ยากง่ายยังไงผมรู้สึกว่าเออมันเป็นเรื่องของของความท้าทายเนาะหมายถึงว่าการที่เราจะยกกองไปถ่ายที่นู่น ในการเตรียมการในการเอ่อ research ข้อมูล ก็เป็นเรื่องที่ใช้เวลาพอสมควรครับ แล้วก็คิดว่าไม่นานก็น่าจะได้ดูกันครับ
เราจะได้เห็นอะไรแบบว่าความเป็นความของเราลึกซึ้งพิเศษอะไร
อ่า spoil ไหมนะ <laughs> ผมกลัว spoil จัง
จริงผมผม spoil กันได้ป่ะครับว่าจริงแล้วถ้าเกิดในเรื่องครับแน่นอนว่าผีตาโขนคงเป็น main หลัก
อืม
ของเรื่องอยู่แล้วครับแต่เราได้หยิบจับ research สถานที่ต่างๆในเลยในละแวกใกล้เคียงเยอะมากณตอนนี้นะครับแล้วจะบอกเลยว่าในเรื่องเนี่ยคุณจะได้เห็นอีกหลายวัฒนธรรมประเพณีของชาวอีสานไม่ใช่แค่ผีตาโขนแน่นอนนะครับ
มอสแบง
นักแสดงครับ
ครับผมผมผมแล้วกันนะฮะผมเป็นคนเลยเนาะก็ ดีใจครับที่ได้ไปแสดงเป็นเรื่องตัวหลักของ ตาโขนเพราะรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เราเข้าใจมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้ว แล้วก็เป็นสิ่งที่เราได้ เหมือนเข้าร่วมมาตลอด พอวันหนึ่งผมได้เข้ามาแบบ เหมือนต้องมาแสดงให้คนได้เห็นว่าเออวัฒนธรรมนี้เป็นแบบไหนยังไงเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นตัวเองเป็นคนที่เข้าใจ แล้วก็อยากจะถ่ายทอดให้ทุกคนได้เข้าใจเหมือนกัน
พอพอมันเล่นกับความเชื่ออย่างเงี้ยเราเราต้องมาครับยังไง
เป็นยังไงเหรอครับผมรู้สึกว่า อยากให้ดูในเรื่องละกัน เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่พยายามทำให้ทุกคนเข้าใจ แล้วก็บางอย่างบางสิ่งบางอย่างทุกคนอาจจะเข้าใจผิดอยู่ด้วย ก็จะบอกในเรื่องนี้ด้วย
แบงค์ครับพอคุณเป็นนักข่าวเนาะ มันต้องเป็นสื่อ
นี่ไงเดี๋ยวต้อง research เออต้อง research จากพี่ๆเขานะ
เป็นเหมือนทุกๆคนเลย ในวันนี้ คืออยากจะบอกว่าผมมารู้สึกดีใจมากที่อยู่ในโปรเจกต์นี้ คือไม่รู้จะอธิบายให้ทุกคนฟังยังไง ขอยกตัวอย่างหนึ่งนะครับ วันที่ไปถ่ายอะครับ ตอนเช้าอะเขาจะมีเหมือนแบบเป็นแม่ๆที่มาขายของตอนเช้า แล้วแม่ๆก็เห็นกล้องจากพวกเรา แล้วเขาก็ถามว่ามาทำอะไรกันลูก ผมเลยบอกว่ามาเอ่อถ่ายหนังครับ เขาดีใจมากๆ และเขารู้สึกอยากจะช่วยเหลือเรามากๆ เขาเดินมาบอกเราทุกอย่างว่าสิ่งที่คุณไม่รู้หรือว่าสิ่งที่คุณอยากรู้คืออะไร คือแบบผมรู้ได้รู้สึกได้ถึงความที่เขาแบบดีใจมากๆสำหรับการที่เราใส่ใจที่ที่จะเข้าไปถึงวัฒนธรรมของเขา แล้วก็จะส่งเสริมให้เขาอะมีรายได้มากขึ้น เพราะเพราะเขาก็แชร์กับผมฟังว่าแบบหนึ่งปีอ่ะเขา รวยแล้วก็ได้เงินจากแค่ตรงนั้น แล้วถ้าวันนั้นอ่ะเป็นวันที่ เอ่อชาวต่างชาติมาน้อยหรือว่านักท่องเที่ยวมาน้อย เท่ากับทั้งปีของเขาอาจจะขาดรายได้ไป ผมก็เลยแบบรู้สึกได้เลยว่า การทำผีตาโขนครั้งนี้มันคือการแบบช่วยส่งส่งเสริมการท่องเที่ยวจริง ๆ แล้วก็ส่งเสริมวัฒนธรรมจริง ๆ ให้คนได้ไปไกล แล้วก็ยอมรับหนึ่งเรื่องว่าพวกเราแบบมีมีคนรู้จักอยู่ต่างประเทศ แล้วก็เวลาคนมาต่างประเทศอ่ะ ตอนนี้ก็คือผมก็น่าจะแนะนำให้ไปจังหวัดเลย เพราะว่าเป็นจังหวัดที่พวกเราได้มีโอกาสถ่ายภาพยนตร์กัน ก็เลยคิดว่าอยากจะฝากพี่ๆสื่อๆทุกคนนะครับ ว่าแบบ อยากส่งต่อความดีใจกับแม่ๆที่ที่ผมได้รับมาส่งต่อทุกคน อยากให้ทุกคนแบบช่วยกันโปรโมทเพราะว่า มันมันไม่ใช่แค่ทำให้หนังเรื่องเรื่องนี้ดัง แต่มันคือทำให้แบบเขาเรียกว่าปากท้องหรือว่าทำให้คนพื้นที่ที่นั่นอ่ะ ได้มีชีวิตอยู่ หรือว่าได้อาศัยอยู่ได้อย่างมีความสุขแล้วก็ยั่งยืนมากขึ้น ยาวนานมากขึ้น แล้วก็ทำให้วัฒนธรรมของเราไม่หายไป ได้เป็นที่พูดถึงได้เป็นที่รู้จักได้เป็นที่จารึกนะครับ แล้วก็ การท่องเที่ยวของเราก็จะคึกคืนมากขึ้น ถึงแม้ว่าเราจะผ่านโควิดมามันจะยากลำบาก แต่ว่ามันต้องกลับมาฟื้นด้วยด้วยพวกเรากันเองเนี่ยแหละครับ
ในส่วนของของผู้กำกับบ้าง คือตอนนี้ก็คือกระแสหนังผีร้อยล้านก็กำลังมาอะไรอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าแบบเราจะสู้กระแสได้หรือเปล่า
เอ่
กับหลาย ๆ เรื่อง
อ
ใช่ตอนนี้หนังผีแบบกระแสมาเยอะมาก
สำหรับตัวผมแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเนาะในในในแง่ของอุตสาหกรรม เราก็คือเป็นเด็กฟิล์มคนหนึ่งที่เราดูหนังภาพยนตร์ไทย support ภาพยนตร์ไทยมาตั้งแต่เด็ก พอมาถึงจุดที่เราต้องทำผมรู้สึกว่า สิ่งเดียวที่เราทำคือต้องทำให้เต็มที่ ผมมองแค่นั้นว่าทำให้เต็มที่ไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตามผมรู้สึกว่าหนังจะร้อยล้าน หรือหนังไม่จะร้อยล้าน ต่อให้เป็นหนังไทยคือหนังที่ดีสำหรับผม ต่อให้ร้อยล้านไม่ใช่ว่าหนังเรื่องนั้นไม่ดีเพราะผมว่ามันมีมุมดีๆของมันอยู่ และเราก็รู้ว่าคนไทยทุกคนที่อยากทำหนังไทยอะครับ เขาต้องการ เขาต้องการให้คนทั่วโลกเห็นอยู่แล้วว่าของคนไทยมียังไงเรื่องราวนั้นเป็นยังไงอะไรเงี้ยรวมถึงเรื่องนี้เหมือนกันครับ ก็คิดว่าเรื่องนี้ผมก็จะทำให้เต็มที่
กับกับซอฟต์พาวเวอร์ตรงนี้เรามองยังไงบ้างว่าเออถ้าคนไทยมันจะไปแบบระดับโล
เอ่อคือในแง่ซอฟต์พาวเวอร์ผมมองว่าการจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้อะครับมันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเนาะว่าว่าเรื่องเหล่านั้นมันจะจะจะเกิดเกิดจะเกิดยังไงอะไรเงี้ยมันเกิดจากผมว่ามันเกิดการจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์มันต้องเกิดจากคนไทยก่อน คนไทยอาจจะต้องช่วยกัน support สนับสนุนปากต่อปากอ่าแล้วก็ทำหนังให้ส่วนคนสร้างเองก็ต้องทำหนังให้ดีที่สุด และตั้งใจทำหมอที่สุดแบบไม่ดูถูกคนดู ซึ่งผมรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ Star Hunter ไม่ดูถูกคนดูแน่นอนครับ
จริงๆเราได้ได้พาเอ่อ trailer แล้วก็ในส่วนของโปสเตอร์ไปในงานแฟร์หลายๆงานแล้วนะฮะ แล้วก็กระแสในการตอบกลับในการขอซื้อลิขสิทธิ์ตั้งแต่เรายังไม่ได้ shooting ยังไม่ได้ถ่ายดีมากๆ หลายๆประเทศขอซื้อลิขสิทธิ์ ไปฉายพร้อมกันในปีหน้าในแต่ละประเทศด้วยไม่ว่าจะเป็นเอเชียแล้วก็ยุโรปเอง ก็หวังว่าตาโขนก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่า ภาพยนตร์หรือว่าหนังน้ำดีที่จะส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยว เรื่องวัฒนธรรม เรื่องซอฟต์พาวเวอร์ไม่ได้ให้เมืองเลยเป็นแค่เมืองรองอีกต่อไป อยากให้เมืองเลยอ่ะเป็นเมืองที่รุ่งเรือง แล้วก็อยากให้ประเทศไทยเป็นที่รู้จักมากขึ้น ไม่ได้แค่ในเมืองหลักเท่านั้นนะครับ ก็อยากจะฝากกับผลงานดีๆ ไว้ในปีหน้าแน่นอนกับตาโขน by Star Hunter Entertainment ครับผม
ครับ แล้วขออีกนิดนึงว่าขอฝากว่าให้หนังไทยนะครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือว่าเป็นที่รู้จักในเมืองนอกเรา Star Hunter ครับขอเป็นส่วนหนึ่งครับที่ช่วยผลักดันอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยครับให้ก้าวสู่สากล คือเป็นเสริมทัพแล้วกันครับกับพี่ๆเพื่อนๆในวงการทุกๆคนนะครับผมยังไงฝากเรื่องนี้ไปด้วยครับ
เราสามารถติดตาม trailer ได้นะครับ ทาง YouTube ของ Star Hunter Entertainment ฝากกับ Star Hunter Entertainment ด้วยครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ